สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคนเห็นไหมคะ ว่าวันนี้ครูใส่ชุดอะไรมา แน่นอนค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิชาลูกเสือ กศน หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องการลูกเสือไทยกันนะคะ นักศึกษาทราบไหมคะ ว่าลูกเสือไทยมีประวัติความเป็นมาอย่างไร และใครเป็นผู้ก่อตั้ง ถ้ายังไม่ทราบเรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ลูกเสือไทยได้ก่อกำเนิดโดยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก ที่ทรงพระกรุณาสถาปนากองเสือป่าขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยทรงมีพระราชประสงค์ให้เจ้านาย ข้าราชการ พ่อค้า รวมไปถึงประชาชน ได้รับโอกาสฝึกอบรมอย่างทหาร เพื่อคอยช่วยเหลือเจ้าหน้าที่รักษาความสงบ ตลอดจนเตรียมพร้อมเพื่อป้องกันรักษาดินแดนในยามจำเป็น หลังจากสถาปนากองเสือป่าแล้ว ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยขึ้น เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ หลังจาก สาม ปีที่ได้มีการสถาปนาลูกเสือโลก ณ ประเทศอังกฤษ โดย ลอร์ดเบเดน โพเอล ทรงตั้งกองลูกเสือกองแรกขึ้น ที่โรงเรียนมหาดเล็ก หรือวชิราวุธวิทยาลัยในปัจจุบัน โดยพระราชทานชุดลูกเสือชุดแรกให้แก่ เด็กชายทรัพย์ บุญนาค มหาดเล็กสวมใส่เป็นคนแรก ทรงตรัสว่าในหน้าที่ซึ่งข้าได้ประสิทธิ์ประสาทลูกเสือของชาติขึ้นมา ข้าให้เจ้าเป็นลูกเสือคนแรกของประเทศสยาม ต่อไปนี้เจ้าจะต้องประพฤติตนอย่างเด็กข้างถนนอีกไม่ได้ เพราะเจ้าเป็นคนรู้จักของพระเจ้าแผ่นดินเสียแล้ว หลังจากนั้นทรงจัดตั้งกองลูกเสือตามโรงเรียนต่างๆ โดยกำหนดข้อบังคับลักษณะปกครองลูกเสือขึ้น อีกทั้งยังทรงพระราชทานคำขวัญให้ลูกเสือว่า เสียชีพอย่าเสียสัตย์ หลังจากทรงสถาปนาลูกเสือขึ้นแล้ว ยังทรงสถาปนาเนตรนารี หรือลูกเสือหญิงขึ้น เพื่อให้ประสานคู่กับลูกเสือ โดยมีประสงค์ให้มีการฝึกฝนในแบบเดียวกันให้กับเด็กผู้หญิง โดยได้กำหนดประเภทและเหล่าลูกเสือ ซึ่งแต่ละเหล่าจะมีคติพจน์ประจำเหล่า ดังนี้ ลูกเสือสำรอง มีอายุตั้งแต่ แปด ถึง สิบเอ็ด ปี คติพจน์คือ ทำดีที่สุด ลูกเสือสามัญ มีอายุตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม ปี คติพจน์คือ จงเตรียมพร้อม ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ มีอายุตั้งแต่ สิบสาม ถึง สิบแปด ปี คติพจน์คือ มองไกล และลูกเสือวิสามัญ มีอายุตั้งแต่ สิบหก ถึง ยี่สิบห้า ปี คติพจน์คือ บริการ ซึ่งลูกเสือจะต้องได้รับการฝึกอบรมตามหลักสูตร และบำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคม และเหล่าลูกเสือจะต้องทำการเดินสวนสนามและกล่าวคำปฏิญาณตนในวันสถาปนา ลูกเสือไทย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จากการที่เราได้ดูคลิปวิดีโอกันไปแล้ว นักศึกษาทราบแล้วใช่ไหมคะ ว่าผู้ก่อตั้งลูกเสือไทยของเรา คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว และได้ก่อตั้งกองลูกเสือไทยครั้งแรก เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ และลูกเสือไทยคนแรกของเราคือ นายชับบุญนาคค่ะ นักศึกษาคะ เราได้ทราบประวัติความเป็นมาของลูกเสือไทยกันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูว่าคณะลูกเสือแห่งชาติเขามีวิธีการบริหารงานอย่างไร เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ความเป็นมาของคณะลูกเสือแห่งชาติ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงประกาศจัดตั้งกองเสือป่าขึ้น เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ พระองค์ได้ทรงจัดตั้งกองลูกเสือขึ้นอีก เพื่อใช้ฝึกหัดเยาวชนของชาติ ให้เป็นผู้ที่มีสุขภาพพลานามัยดี มีจิตใจกล้าหาญ ซื่อสัตย์สุจริต จงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ทรงประกาศใช้กฎข้อบังคับ ซึ่งถือเป็นกฎหมายฉบับแรกที่กำหนดลักษณะการปกครองลูกเสือ มีสาระสำคัญ ดังนี้ หนึ่ง ลูกเสือเป็นสาขาของกองเสือป่า สอง รัชกาลที่สิบ ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ลูกเสือทั่วไป ผู้ตรวจการ ผู้กำกับ นายหมู่ สาม รัชกาลที่สิบ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ตั้งผู้ตรวจการใหญ่ สี่ ให้มีสภากรรมการกลาง ตั้งอยู่ในกรุงเทพ โดยรัชกาลที่สิบ ทรงเป็นสภานายก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง มีการจัดตั้งให้คณะลูกเสือเป็นนิติบุคคล เพื่อให้เกี่ยวข้องกับการเมือง จึงกล่าวได้ว่าคณะลูกเสือแห่งชาติได้ถือกำเนิดขึ้นตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เป็นต้นมา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มีการร่างพระราชบัญญัติลูกเสือออกใช้อีกฉบับหนึ่ง โดยบัญญัติให้พระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งพระบรมราชูปถัมภ์ของคณะลูกเสือแห่งชาติ และให้มีสภากรรมการกลางจัดการลูกเสือแห่งชาติ ฉบับล่าสุดที่ใช้ปัจจุบัน คือพระราชบัญญัติลูกเสือ พุทธศักราช สองพันห้าร้ ห้าสิบเอ็ด ให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด กิจการของคณะลูกเสือแห่งชาติ หนึ่ง วัตถุประสงค์ของการฝึกอบรมลูกเสือ คณะลูกเสือแห่งชาติเป็นนิติบุคคล มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของคณะลูกเสือแห่งชาติ ตั้งขึ้นเพื่อต้องการพัฒนาทั้งกาย สติปัญญา จิตใจ ให้เป็นพลเมืองที่ดีตามแนวทางต่อไปนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้มีนิสัยในการสังเกต จดจำ เชื่อฟัง และพึ่งตนเอง หนึ่งจุดสอง ให้ซื่อสัตย์สุจริต มีระเบียบวินัย และเห็นอกเห็นใจผู้อื่น หนึ่งจุดสาม ให้รู้จักบำเพ็ญตนเพื่อสาธารณประโยชน์ หนึ่งจุดสี่ ให้รู้จักทำการฝีมือ และฝึกฝนให้ทำกิจการต่างๆ ตามความเหมาะสม หนึ่งจุดห้า ให้รู้จักรักษาและส่งเสริมจารีตประเพณี วัฒนธรรม และความมั่นคงของประเทศชาติ สอง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกิจการของคณะลูกเสือ สองจุดหนึ่ง สภาลูกเสือไทย ประกอบด้วย นายกรัฐมนตรีเป็นสภานายก รองนายกรัฐมนตรีเป็นอุปนายก สองจุดสอง คณะกรรมการบริหารลูกเสือแห่งชาติ ประกอบด้วย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานกรรมการ กรรมการโดยตำแหน่ง และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ สองจุดสาม คณะกรรมการลูกเสือจังหวัดประกอบด้วย ผู้ว่าราชการจังหวัด กรรมการโดยตำแหน่ง กรรมการผู้แทน และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ สองจุดสี่ คณะกรรมการลูกเสือเขตพื้นที่การศึกษา ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา กรรมการโดยตำแหน่ง กรรมการผู้แทน และกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ การบริหารกิจการลูกเสือของคณะลูกเสือแห่งชาติ หนึ่ง ประเภทของลูกเสือ แบ่งออกเป็นสิบประเภท คือ ลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ และลูกเสือวิสามัญ สอง การกำหนดตำแหน่งผู้บังคับบัญชาลูกเสือ มีลำดับขั้นต่างๆ สิบสอง ลำดับ โดยให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นผู้อำนวยการใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นผู้อำนวยการลูกเสือจังหวัด และมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตรวจการใหญ่พิเศษ สาม สโมสรลูกเสือ เป็นสถาบันที่ชุมนุมหรือนัดพบปะสังสรรค์ ร่วมทำกิจกรรม ปรึกษาหารือ และวางแผนพัฒนาร่วมกันของผู้บังคับบัญชาลูกเสือ จากที่นักศึกษาได้เรียนรู้คลิปวิดีโอ ประวัติของลูกเสือไทย และการบริหารงานของคณะลูกเสือแห่งชาติกันไปแล้ว พอจะเข้าใจกันบ้างแล้วนะคะ ถ้านักศึกษายังไม่เข้าใจ สามารถกลับเข้ามาทบทวนเนื้อหาในคลิปวิดีโอ การจัดการเรียนการสอนนี้ได้อีกครั้งค่ะ